ผู้หญิงใจร้าย คนใจร้าย คนใจดำ เสียงคร่ำครวญของชายหนุ่ม พร้อมทั้งน้ำตา ที่ไหลอาบหน้า ทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจเป็นยิ่งหนัก กรรมอะไรของลูกเรานะแม่มึง ถึงได้เป็นอย่างนี้ ผู้เป็นพ่อพูดออกมาด้วยความเป็นห่วงลูกชายคนเล็ก ที่เอาแต่เศร้าโศกเสียใจ เมื่อผิดหวังจากความรัก บุญเรือง แกเป็นลูกชายคนเล็กจากพี่น้อง3 คน มีพี่สาวอีก2 คน ความที่เป็นลูกชายคนเดียว พ่อแม่จึงส่งเสียให้ได้ร่ำเรียนสูงกว่าพี่สาวทั้ง2 คน ส่วนพี่สาวทั้ง2 คนก็มีหน้าที่ทำนาช่วยพ่อแม่ส่งเสียให้น้องชายได้เรียนต่อ หลังจากจบมศ.5 กะว่าจะไปเล่าเรียนอยู่ในกรุงเทพ ไปเรียนหนังสือจบออกมาจะได้มีงานทำดีๆ พวกพี่ๆเขาก็เสียสละไม่เรียนต่อ ส่งเองไปเรียน เงินทองใช้อย่างประหยัดนะลูก จ้าพ่อ ฉันไปเรียนในกรุงเทพ ถ้าฉันเรียนจบทำงานมีเงินเดือน ฉันก็จะส่งมาให้พ่อแม่กับพวกพี่ๆ แล้วที่เรียนกับที่พักมันอยู่ไกลกันไหมล่ะลูก คนเป็นแม่ถาม ไม่ไกลหรอกแม่ ฉันจะเดินไปเรียนจ้ะ วัดที่ฉันไปพักกับเพื่อนอยู่ใกล้โรงเรียน ดีนะเนี่ยที่เจ้าเมฆเพื่อนฉันมีหลวงลุงแกอยู่ที่นั่น ทุนเงินไปได้เยอะเลย ไม่ต้องไปเช่าบ้านเช่าหออยู่ พอถึงเวลาเรืองก็เข้ากรุงเทพกับเพื่อนชื่อเมฆ เข้าไปอยู่ที่วัดวัดหนึ่ง ตั้งใจเรียนนะเมฆช่วยกันดูแล ตอนเช้าก็ไปบิณฑบาตกับหลวงลุง สายก็ไปโรงเรียน กินข้าวกินปลากันก่อน จะได้ทุนไปอีกมื้อหนึ่ง หลวงลุงจัดกุฏิหนึ่ง ซึ่งว่างให้เรืองกับเมฆอยู่ ทั้งคู่ก็ตั้งใจเล่าเรียน 4 ปีถึงจะเรียนจบ เมฆ เราว่าถ้าเราเรียนจบ เราอยากเรียนต่ออีก เพื่อนอย่าไปคิดล่วงหน้าเลย เอาวันนี้ให้ดีก่อน เรียนจบแล้วค่อยว่ากัน ทั้งสองคนก็นอนมุ้งเดียวกัน เป็นเพื่อนที่รักกันมาก มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ปิดเทอมนี้จะกลับบ้านไหมเรือง เราว่าจะไม่กลับ เราว่าจะหางานทำหารายได้ เดี๋ยวค่อยเขียนจดหมายส่งไปบอกพ่อแม่ เออดี งั้นเราก็ไม่กลับ เราไปหางานทำด้วยกันเนาะ พอปิดเทอมทั้งคู่ก็ไปหางานทำได้งานเป็นผู้ช่วยร้านของชำอยู่ในละแวกนั้น ร้านนั้นเป็นร้านใหญ่ ลูกค้าประจำมากมาย ทั้งคู่ก็ขยันขันแข็งเรียนรู้เร็ว จนเจ้าของร้านชื่นชมทั้งคู่ ลือสองคงนี่ขยันฉลาดว่าชอบ หรือทั้งสองคนมาใกล้ๆว่าหน่อยสิ เท่าแก่เจ้าของร้านเรียกทั้งคู่มาใกล้ๆ แล้วแกก็พิจารณารูปร่างหน้าตาทั้งคู่ อาเมฆลือนี่ลักษณะดี อีกหน่อยก็จะมีฐานะ มีการมีงานทำมั่นคง โง่เฮงลือดีนะ ส่วนอาเรืองนี่ลือนี่ก็ เฮ้อ พยายามประคับประคองตัวเองให้ดี อย่าตึง อย่าหย่อนไป คงเรามังไม่เหมือนกลางนา หรือรักใครรักจริงอัวรู้ ต้องปล่อยวางบ้าง อย่าปักใจมากเกินไป อาเมฆต่อไปภายภาคหน้า หรืออย่าทิ้งอาเรืองนะ เป็นเพื่อนกันต้องช่วยดูแลกันนะ เป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันอ่ะวันนี้กลับวัดได้แล้ว เดี๋ยวหลวงลุงจะเป็นห่วง อย่าทะเลถลายที่ไหนล่ะ ครับเท่าแก่ ทั้งคู่ก็เดินกลับวัดกันไป ที่เท่าแก่พูดเราไม่เข้าใจเลยเมฆ อะไรมันจะเกิดขึ้นกับฉันในวันข้างหน้า เราก็ไม่รู้ ช่างมันเถอะ อย่าคิดมาก รีบกลับเถอะ เดี๋ยวลุงเป็นห่วง ทั้งคู่ก็รีบเดินกลับวัด ปีแรกที่ทั้งคู่เข้ามาเล่าเรียน จนจบเทอมสองถึงได้กลับบ้าน เท่าแก่ร้านขายของชำพูดขึ้นว่า กลับไปบ้าน ไปหาพ่อหาแม่บ้าง เขาคงคิดถึงกันแย่แล้ว ที่นี่ไม่ต้องห่วง กลับมาค่อยมาทำงาน อัวไม่ว่าอะไรหรอก ทั้งสองคนจึงเดินทางกลับบ้าน อยู่บ้านได้อาทิตย์เดียว ก็กลับมาช่วยเท่าแก่ขายของตามปกติ เท่าแก่ พ่อกับแม่ฉันให้เอาปลาเค็มไปย่างมาฝากเท่าแก่ครับ เออลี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 ปลาแถวบ้านพวกลือนี่คงอร่อยมากอัวชอบขอบใจ ส่วนเมฆก็เอาขนมแห้งๆที่แม่ทำมาฝาก ทั้งสองคนเรียนจนอยู่ปีสุดท้าย ทั้งคู่ก็เติบโตเป็นหนุ่ม เมฆนั้นเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่ แม้ผิวจะเข้ม แต่รูปร่างบึกบึนกำยำหล่อเหลา ส่วนเรืองนั้นค่อนข้างเตี้ยสักนิดหนึ่ง แต่ผิวขาว หน้าตาก็ใช้ได้ ทั้งคู่ยังนอนกุฏิหลังเดิมตั้งแต่เข้ามาอยู่ใหม่ๆ กิจวัตรประจำวันก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเช้าก็ออกไปบิณฑบาตกับหลวงลุงแล้วก็ไปเรียนหนังสือ การเรียนนั้นเรืองเรียนได้คะแนนดีกว่าเมฆ เราว่าเราเรียนจบแล้วเราจะไปสอบเข้ากรม เราคงไม่เรียนต่อหรอกเรือง เราเริ่มเบื่อการเรียนแล้วอยากทำงานมากกว่า จะได้มีเงินเดือนส่งทางบ้านบ้างพวกน้องๆก็เรียนอยู่สงสารพ่อกับแม่ จะส่งไม่ไหวเอาแต่เราอยากเรียนต่อเพื่อน ก็แล้วแต่ นายเรียนเก่งกว่าเรา ฐานะทางบ้านก็ดีกว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร ทั้งสองมุมานะเล่าเรียนจนจบ พอจบก็กลับมาบ้าน เรียนจบแล้วหางานทำเลยหรือเปล่าเรือง ผู้เป็นพ่อถาม ฉันอยากเรียนต่อจ้ะพ่อ ต่ออีก2 ปีวุฒิจะได้สูงขึ้นเวลาทำงานเงินเดือนก็สูงกว่าคนอื่นๆแต่เรียนสูงๆมันก็ยิ่งยากนะลูกนา เรืองเขาเรียนเก่งผมว่าไม่น่ามีปัญหานะพ่อ เมฆเสริมขึ้นมา เอา จะเรียนต่อพ่อแม่พี่ๆก็ไม่ว่าหรอก มีปัญญาส่งเสีย แล้วเมฆล่ะจะเรียนต่อไหม ไม่จ้ะ กะว่าจะสอบเข้ากรมทำงานครับ เมฆกลับมาบ้าน มาพักบ้านเรืองหลังจากเรียนจบ แวะมาพักที่บ้านของเรืองก่อนกลับไปบ้านตัวเอง หลังจากนั้น เรืองก็สมัครเรียนวิศวกรรมได้ เขาเช่าหอพักอยู่คนเดียวส่วนเมฆก็ทำงานที่กรมเพราะสอบบรรจุได้ นานๆเมฆก็มาหาเรืองในวันหยุดเมฆนั้นเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆที่ทำงาน เรืองเราชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่งที่ทำงาน เขาแก่กว่าเราปีหนึ่งอะ คบกันมาสักพักหนึ่งแล้ว กะว่าปีหน้าจะบวชให้พ่อกับแม่ แล้วค่อยแต่งงานกัน ดีดีดีวันหลังพามาให้เรารู้จักบ้าง ได้ได้แล้วเรื่องเรามีแฟนยัง ยังหรอกอยากเรียนให้จบก่อนนะ ตอนนี้มุ่งไปที่การเรียนมากกว่า เกือบ2 ปีแล้วเรื่องใกล้จะเรียนจบ แต่โชคชะตาทำให้ชีวิตต้องมีอะไรเป็นอุปสรรคเสมอ เหลืออีกเทอมเดียวก็จะเรียนจบแล้ววันนั้นเรืองไปหาเฒ่าแก่ที่เคยไปทำงานในร้านของชำซื้อผลไม้ไปฝาก อ้าวอาเรืองเป็นไงบ้างล่ะมานั่งกล่อง สวัสดีครับเฒ่าแก่ สวัสดีเป็นไงบ้างเรียนใกล้จบแล้วหรือยังอ่ะ และอาเมฆล่ะ ใกล้แล้วครับ เหลืออีกเทอมเดียว เมฆเขาคงงานยุ่งอะครับ เลยไม่ได้มาด้วย เห็นเขาเคยพูดว่าวันหยุดจะมาหาเถ้าแก่ พักนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอกันครับ ผมเองก็เรียนหนักมาก เพราะใกล้จะจบแล้ว อย่าเคร่งเครียดนัก ดูสิลือผอมไปเยอะเลย หน้าตาก็ไม่ค่อยสดชื่น ต้องหาเวลาพักผ่อนบ้างนะ เดี๋ยวเครียดไปจะไม่เป็นผงลี เรื่องนั่งคุยกับเถ้าแก่ได้สักพักก็ขอตัวกลับ โชคดีโชคดีวันหลังค่อยมาใหม่ จำไว้นะ อย่าเคร่งเครียดมากไป ว่าเคยเจอลือเลี้ยว ว่าเป็นห่วง ครับเถ้าแก่ผมจะจำไว้ครับ ขอตัวกลับก่อนครับ เรื่องลาเถ้าแก่ยกมือไหว้แล้วก็หันหลังกลับเดินออกไปจากร้าน ความไม่ทันระวังตัวก็ไปชนกับร่างร่างหนึ่ง ซึ่งกำลังเดินอยู่ริมถนนจนของเขาหล่น อุ๊ย ขอโทษครับ ผมขอโทษ ไม่เป็นไรจ้ะ ร่างนั้นเป็นหญิงสาวอายุราวๆ20 หน้าตาหมดจดงดงาม รูปร่างสมส่วน สูงพอๆกับเรือง เดี๋ยวผมหยิบของให้ครับ เรืองเก็บถุงกระดาษที่หล่น และส่งให้สาวน้อยผู้นั้น สายตาทั้งคู่ก็ประสานกัน เรืองเหมือนตกอยู่ในภวังค์เขาตกหลุมรักสาวคนนั้นเข้าให้แล้ว เขายืนจ้องมองหน้าสาวอยู่นาน จนสาวเจ้าสะเทือนอาย คุณ ฉันขอของฉันด้วย สาวเจ้าทวงของที่อยู่ในมือเรือง อ๋อครับครับผมขอโทษครับ คุณเป็นอะไรมากไหม ฉันไม่ได้เป็นอะไร ผมเดินไปส่งนะครับ ไม่ต้องหรอก บ้านฉันอยู่หลังตลาดนี้เอง เดินไปไม่นานก็ถึง ผมก็จะเดินไปแถวนั้นเหมือนกัน ถ้าไม่รังเกียจ ผมขอเดินไปด้วยครับ ตามใจ ทั้งคู่คุยกันไปตลอดทาง จนถึงบ้านสาวน้อยผู้นั้น ผมชื่อเรืองครับ คุณละชื่ออะไรครับ ฉันชื่อรุจี ฉันเข้าบ้านก่อนนะ แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันอีกครับ เรื่องถามรุจี ฉันเรียนอยู่แถวสวนดุสิตน่ะ โรงเรียนการเรือน ปีแรก แม้อยู่ใกล้ๆกับที่ผมเรียนเลย ผมขออนุญาตไปหาที่โรงเรียนบ้างนะครับ รุจีไม่ตอบ แต่ก็ยิ้มอายๆ แล้วก็เปิดประตูเข้าบ้านไป วันรุ่งขึ้น หลังจากเลิกเรียน เรืองก็ไปดักพบรุจีที่หน้าโรงเรียน ทั้งสองพบกันแล้วก็เดินลัดเลาะมาส่งรุจีที่บ้าน ความสัมพันธ์ทั้งสองเป็นไปได้ด้วยดี รุจีนั้นเป็นลูกสาวคนโต มีน้องชายอีกหนึ่งคน พ่อเป็นทหาร มียศนายพันเอก ส่วนแม่เป็นครูสอนที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง แถวแถวเสาชิงช้า น้องชายก็เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกับแม่ เย็นๆคุณพ่อก็จะไปรับคุณแม่และน้องกลับบ้าน บ้านของเธอมีเนื้อที่กว้างขวางพอสมควร ตัวบ้านเป็นบ้านไม้ครึ่งตึกครึ่งไม้ หลังใหญ่ มีคนรับใช้ผู้หญิงหนึ่งคน และทหารเกณฑ์ที่มาช่วยงานบ้าน ความสัมพันธ์ของทั้งสองนั้นแนบแน่นขึ้น จนวันหนึ่ง พ่อของรุจีเห็นเข้าว่ามีผู้ชายมาส่งถึงหน้าบ้าน ก็ถามไถ่ลูกสาว รุจีก็เล่าให้ฟังโดยไม่ปิดบัง ยังเรียนอยู่ทั้งสองคน ห้ามมีอะไรเกินเลยกันนะ ค่ะ คุณพ่อ หนูรับรองค่ะ แค่คบกันเฉยๆ พ่อของรุจีก็เหมือนทหารทั่วไป เคร่งครัดมีระเบียบวินัย เข้มงวดกับลูกๆมาก คุณพ่อของรุจีคิดในใจว่า เป็นไปไม่ได้หรอก จะให้ลูกสาวคนเดียวไปรักกับไอ้หนุ่มนั่น เด็กต่างจังหวัดไม่คู่ควรด้วยประการทั้งสิ้น บทเริ่มต้นของการขัดขวางลูกสาวก็เริ่มขึ้น แกไปรับไปส่งรุจีทุกวัน จนเรืองไม่เคยได้พบกับรุจีอีก ส่วนรุจีนั้นก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะรู้ว่าพ่อเป็นคนดุ เรืองเองก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อ จึงตัดสินใจมาหารุจีที่บ้าน เขามายืนอยู่ตรงหน้าบ้าน พ่อของรุจีก็ขับรถมาพอดี นายใช่ไหมชื่อเรือง ใช่ครับ ฉันขอพูดตรงๆนะ ฉันมีลูกสาวคนเดียว อยากให้ได้คนที่คู่ควรกัน ไม่ใช่นักศึกษาที่ยังเรียนไม่จบอย่างเธอ ฉันคาดหวังกับอนาคตของลูกสาวฉันมาก เขาจะต้องได้แต่งงานกับคนที่มีอนาคตไกล มีฐานะ มีชาติตระกูล ไม่ใช่เด็กต่างจังหวัดอย่างเธอ เรียนก็ยังเรียนไม่จบ ผมก็แค่คุยกันคบกันครับ อีกเทอมเดียวผมก็จะจบแล้ว จบแล้วผมก็จะมีงานทำที่ดีครับ ผมก็เรียนสูงพอสมควรครับ เอาอย่างนี้ให้เรียนจบมีงานทำเสียก่อน ค่อยมาคบกับลูกสาวฉัน ตอนนี้ฉันขอห้ามไม่ให้เธอมาพบกับลูกสาวฉันอีก ฉันเป็นทหาร เข้าใจนะ ถ้าหากขืนยังดื้อดึง ฉันไม่รับประกันนะ ว่าจะเจออะไร สิ้นคำ ก็ขับรถเข้าบ้าน คนรับใช้เป็นคนเปิดประตูรั้ว เรื่องเศร้าใจมาก เขาไม่รู้จะทำยังไงกับอุปสรรคในความรัก การเรียนก็เข้มงวดมาก เพราะเป็นเทอมสุดท้าย ความรักก็มีทีท่าว่าจะไม่สมหวัง วันรุ่งขึ้นเขาขาดเรียนเพื่อที่จะไปดักพบรุจีที่โรงเรียน รุจี ผมคิดถึงคุณมาก เขาเรียกรุจีที่กำลังเดินอยู่ใกล้ๆรั้วโรงเรียน รุจีได้ยินเข้าก็เดินเข้ามาหาเรืองตรงรั้วโรงเรียน ฉันก็คิดถึงเรือง แต่คุณพ่อเข้มงวดมาก ไม่ให้ฉันได้พบกับเรือง เราจะทำยังไงกันดีครับ ฉันก็ไม่รู้ แต่เราอย่าเพิ่งพบกันเลยช่วงนี้ คุณพ่อสั่งห้ามฉันเด็ดขาด เดี๋ยวเรื่องจะเดือดร้อนเอา ทั้งคู่ยืนคุยกันพักหนึ่ง ฉันต้องเข้าเรียนก่อนนะ และพบกันใหม่ ว่าแล้วรุจีก็เดินเข้าตึกอาคารเรียนไป ตั้งแต่วันนั้นมา เรืองก็ได้แต่นั่งเหม่อลอย ไม่มีกระจิตกระใจเรียนหนังสือ จนอาจารย์ต้องเข้ามาดุว่ากล่าวตักเตือน เทอมสุดท้ายแล้วนะบุญเรือง ถ้าเธอไม่ตั้งใจไม่ตั้งสติให้ดี เทอมนี้เธอจะแย่เอานะ ถ้าเทอมนี้ไม่ผ่าน เธอก็จะไม่จบเอา ตั้งใจเรียน ถึงอาจารย์จะเคี่ยวเข็นอย่างไร เรืองก็ไม่มีกระจิตกระใจอยู่ดี เขาเหม่อลอย ข้าวปลาไม่อยากจะแตะต้อง จนร่างกายซูบผอมลง เมฆมาเยี่ยมเพราะรู้ข่าวจากเพื่อนของเรืองที่เรียนห้องเดียวกัน เรือง เพื่อน ตั้งสติหน่อย คิดถึงคำเฒ่าแก่ที่เคยบอกเคยเตือนไว้นะเพื่อน เดี๋ยวมันจะไม่ดีต่อตัวเอง เรืองพยักหน้าแล้วก็นั่งลง เอามือกอดเข่า หมดอาลัยตายอยากในชีวิต เรือง เพื่อน ก็ตั้งใจเรียนให้จบสิเพื่อน และจะได้ทำงานดีๆ มีเงินเดือนระดับวิศวกร พ่อของฝ่ายผู้หญิง เขาจะได้เห็นว่า เราไม่ได้กระจอกแบบที่เขาดูถูกเอาไว้ เธอเพื่อนเป็นวิศวกรกรมนี้ เงินเดือนก็สูงนะ เกียรติยศศักดิ์ศรีก็มี เขาต้องยอมรับตัวนายแน่เพื่อน เรื่องได้ยินเมฆพูดดังนั้น ก็มีความหวังขึ้นมา เหมือนฝนโปรยลงมายามฤดูแล้ง ดวงตาของเขาเปลี่ยนไปทันที ขอบใจเพื่อนที่เตือนสติเรา เราจะต้องทำให้ได้ เราจะต้องเรียนจบ มีงานมีเกียรติให้พ่อของรุจีเห็น ขอบใจเพื่อนมาก เพื่อนรัก เมฆให้กำลังใจและเตือนสติเรือง จนเรืองได้สติคืนมา เขามูมานะเรียนและก็สอบเทอมสุดท้ายจนได้ เขาไปดักรอพบรุจีจนได้เจอกัน รุจี ฉันเรียนจบแล้ว และกำลังจะสมัครสอบเข้าทำงานที่กรมเป็นวิศวกร ดีใจด้วยนะเรือง ฉันเองก็เรียนจบการเรียนแล้ว คุยกันได้สักพัก รุจีก็ขอตัวกลับเข้าบ้าน เพราะใกล้เวลาพ่อของเธอกลับมา เดี๋ยวฉันเข้าบ้านก่อนนะ ได้เวลาคุณพ่อกลับมาแล้วล่ะ วันหลังเราค่อยพบกันใหม่นะ พบกันคราวหน้า ฉันจะมีข่าวดีมาบอกนะ เรื่องดีใจมากที่ได้พบกับรุจี จนเขาสอบเข้าทำงานในกรมได้ บรรจุเป็นข้าราชการ เงินเดือนก็สูง ดีใจด้วยเพื่อน เมฆแสดงความยินดีกับเรือง ถ้าเราไม่ได้นายป่านนี้คงเรียนไม่จบ ไม่มีวันนี้แน่นอน เรืองและเมฆกอดกัน ต่างคนต่างก็มีความสุข เมื่อเห็นเพื่อนประสบผลสำเร็จในชีวิต ความรักที่เรืองมีต่อรุจีนั้นมั่นคงมากๆ เขาไปดักพบเธอจนเจอ รุจี ฉันได้ทำงานในกรมแล้ว เป็นวิศวกรด้วย อีกไม่นาน ฉันจะมาขอรุจีแต่งงาน รุจีทั้งดีใจและชื่นชมเรือง จ้าเรือง ฉันดีใจด้วย ทั้งสองต่างปลื้มปิติ รุจี ฉันจะกลับไปบ้าน ไปบวชให้พ่อให้แม่ก่อน แล้วจะกลับมาขอรุจีนะ จ้ะ ฉันขออนุโมทนาด้วย แล้วทั้งพ่อและแม่ของเรือง ก็จัดงานบวชให้เรืองอย่างใหญ่โต จนเมื่อสึกออกมา พ่อแม่ ฉันก็บวชเรียนแล้ว ฉันอยากแต่งงาน พ่อกับแม่ไปขอสาวให้ฉันทีนะ อะไร สึกปุ๊บจะแต่งงานปั๊บ ผู้หญิงเป็นใคร แล้วเรืองก็เล่าเรื่องราวถึงรุจี และก็ครอบครัวตลอดจนพ่อแม่ของรุจีให้พ่อกับแม่ฟัง เขาจะยอมยกลูกสาวให้เหรอลูก พ่อเขามียศตำแหน่งใหญ่โตขนาดนั้น เรามันก็คนต่างจังหวัดชาวไร่ชาวนา แหมพ่อ พ่อเขาเคยพูดว่าให้ฉันเรียนจบ มีงานมีการทำ แล้วค่อยมาคุยกับเขา ตอนนี้ฉันก็มีงานการทำ ตำแหน่งก็ใหญ่โต บวชก็บวชแล้ว เขาคงไม่ปฏิเสธฉันหรอก ทั้งพ่อและแม่ก็รับปากว่าจะไปขอให้ เรื่องดีใจมาก ก็กลับเข้ากรุงเทพมาทำงาน รอวันที่พ่อและแม่จะลงมาขอสาวให้ เขาดีใจมาก วันหนึ่งจึงแอบไปดักพบรุจีใกล้ๆบ้านของเธอ ก็พบกับรุจีพอดี เพราะเธอเดินออกมาจะมาซื้อของ รุจีทางนี้ อ้าว เรือง รุจีพอเห็นเรืองเข้าก็ทำหน้าเศร้า รุจี ฉันบอกพ่อกับแม่แล้ว ที่จะมาสู่ขอรุจี รุจีดีใจไหม รุจีทำสีหน้าเย็นชา แล้วก็ตอบว่า ฉันมั่นหมายแล้วนะเรือง เรืองกลับไปเถอะ ฉันคงแต่งงานกับเรืองไม่ได้แล้ว ฉันมีคู่มั่นแล้ว เหมือนสายฟ้าฟาดลงมากลางใจของเรือง เขาตั้งสติและพูดกลับไปว่า รุจี ล้อเล่นกับฉันใช่ไหม ไม่จริงใช่ไหม ไม่เอานาย อย่าล้อเล่นแบบนี้ ฉันไม่ได้ล้อเล่น ฉันมั่นหมายแล้วจริงๆ เรื่องเอามือมาจับมือรุจีและบีบอย่างแน่น ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม เราสัญญากันแล้ว เราจะแต่งงานกัน ทำไม ฉันก็มีงานมีตำแหน่งที่ดี รุจีสัญญากับฉันไว้แล้วนะ เรื่องแทบคลั่ง น้ำตาเขาเอ่อล้นลงบนใบหน้า บอกสิว่าไม่จริงรุจี รุจีโกหกใช่ไหม ในระหว่างนั้นพ่อของรุจีเข้ามา แล้วก็ดึงลูกสาวออกมาจากมือของเรืองพูดว่า นายกลับไปเสียเถอะ ลูกสาวฉันมีคู่มั่นแล้ว เป็นนายทหารหนุ่มรออนาคตไกล อย่ามายุ่งกับคนที่มีคู่มั่นแล้วอีกเลย ถือว่าฉันขอร้องก็แล้วกัน นายก็ยังหนุ่มแน่น ผู้หญิงเยอะแยะมากมายที่คู่ควรกับนาย ไปซะ และอย่ามาพบกับรุจีอีก ไป รุจีขึ้นรถกลับบ้านลูก แล้วทั้งสองก็ขึ้นรถกลับไป เรื่องถึงกับเข่าทรุด นั่งร้องไห้ โดยไม่อายสายตาชาวบ้าน ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ จนเขาเดินเมอลอยกลับถึงบ้านพักยังไม่รู้ตัว เรื่องซึมเศร้า ข้าวปลาไม่ยอมแตะต้อง ไปทำงานก็เหม่อลอย ทำงานไม่มีประสิทธิภาพ จนเจ้านายให้พักผ่อนก่อนด้วยความเห็นใจ ไปพักก่อนนายบุญเรือง สบายใจเมื่อไหร่แล้วค่อยกลับมา ผมเสียดายความสามารถคุณ ไม่เป็นไร เรื่องแค่นี้ผมช่วยคุณได้ เรืองก็ได้หยุดพัก เมฆเป็นห่วงมาก รีบมาดูเพื่อน และส่งข่าวไปถึงพ่อแม่ของเรือง เป็นไงบ้างลูก อย่าเสียใจไปเลย กลับไปบ้านเราก่อนไหม สบายใจแล้วค่อยกลับมาทำงานลูก เจ้านายเขาให้หยุดพัก เรืองไม่ตอบพ่อแม่ว่าอะไรเลย เอาแต่ร้องไห้ พ่อกับแม่ก็พากลับมาบ้านที่ต่างจังหวัด หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป เรื่องก็ไม่ดีขึ้น เอาแต่ร้องไห้แล้วก็เพ้อถึงแต่คนรัก จนพ่อกับแม่ต้องพาไปโรงพยาบาล คนไข้มีอาการทางประสาท อาจจะต้องรักษาสักพักหนึ่ง เขาได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจมากครับ น่าเป็นห่วง คุณหมอกล่าวกับพ่อแม่และก็เมฆ จากวันเป็นเดือน เรื่องเริ่มมีอาการดีขึ้น จะทำยังไงดีกันล่ะเมฆ ที่ทำงานเขาไม่ไล่ออกหรือ เพิ่งจะทำงานได้ไม่นาน ก็มาเป็นแบบนี้ ผมลองคุยกับหัวหน้าเขาแล้วครับ ทางหัวหน้าเขาเห็นใจให้ลาพักได้ เพียงแต่เรามีใบรับรองแพทย์ไปให้ ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรครับ ค่อยเบาใจหน่อย แม่ของเรืองพูดออกมา เมฆกลับมากรุงเทพแล้วก็ไปเล่าให้เฒ่าแก่ร้านของชำฟังถึงเรื่องราวของเรือง ไอ้ยา อัวเคยเตือนแล้วว่าอย่าเคร่งเครียดกับทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เพราะโง่เฮงอีบอกอยู่ อาเมฆพรุ่งนี้พาอัวไปหาอี อัวจะไปเยี่ยมอี วันรุ่งขึ้นเฒ่าแก่กับเมฆและแฟนของเมฆก็มาเยี่ยมเรือง อาเรืองเอ้ย ผู้หญิงคงเลียวทำไมลือคิดมากอย่างนี้วะ เขาไม่ได้รักเรา ก็ปล่อยเขาไปเถอะ เราจะคิดถึงเขาทำไม ดูนี่ พ่อลือ แม่ลือ พี่สาวลือ อาเมฆเพื่องลือ ว่าอีกคง ที่เป็นคนที่รักลือ ห่วงใยลือ ไม่มีใครรักลือเท่าพ่อแม่พี่น้องลือแล้ว ตั้งสติให้ดี คิดทบทวนให้ดีนะอาเรืองนะ หรือเป็นแบบนี้ คนที่รักหรือทุกคนเขาทุกข์ใจนะ หรือไม่รักพวกอีเหรอ คิดให้ดี อัวก็แก่แล้ว ยังเป็นห่วงหรือ นั่งรถมาเยี่ยมหรือเนี่ย เพราะอัวรักหรือ ทุกคนทุกข์ใจกับหรือตั้งกี่คง กิ่งมาล่าน้องมาหลับ คิดให้ดีนะอาเรืองนะ หรือต้องรักตัวเองให้มากกว่านี้นะ เรื่องที่ยังพอมีสติอยู่บ้าง ได้ฟังเฒ่าแก่ ก็พลันฉุกคิดขึ้นได้ เขาปล่อยโฮออกมา แล้วก้มลงกราบพ่อกับแม่ แล้วก็เฒ่าแก่ ผมขอโทษพ่อแม่ ขอโทษทุกคน ที่ทำให้ต้องทุกข์ใจ ผมขอเวลาสักหน่อย ผมสัญญาว่า ผมจะกลับมาเป็นคนเดิมให้ได้ ทั้งพ่อทั้งแม่ก็เข้ามากอดเรือง ปลอบใจด้วยน้ำตาทั้งคู่ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เรืองก็เริ่มดีขึ้น เขาพยายามตัดใจจากรุจี จนความเศร้าหมองค่อยๆคลายไปในที่สุด พ่อแม่ ฉันจะกลับไปทำงานแล้ว หายดีแล้วเหรอลูก จ้าพ่อ ฉันทำใจได้แล้ว ดีลูก เกรงใจหัวหน้าเขา เดือนกว่าไปแล้วที่เราไม่ได้ไปทำงาน กินเวลาของคนอื่น กลับไปก็ตั้งใจทำงาน มีอะไรก็ส่งข่าวพ่อแม่ แล้วกลับไปก็ไปหาเฒ่าแก่ ไปกราบเขา เขาคือผู้มีพระคุณ เตือนสติให้ชีวิตใหม่กับเรา อย่าลืมนะลูก หลังจากนั้น เรืองก็กลับมาทำงานตามปกติ จิตใจของเขาดีขึ้นมาก เขาตั้งหน้าตั้งตาทำงาน จนหัวหน้าชื่นชมเขา เพราะเขาเป็นคนมีความสามารถมาก2 ปีให้หลัง เรืองก็พบรักกับพนักงานที่เดียวกัน จนแต่งงานกัน หน้าที่การงานของเขาก็เจริญเติบโต บุคคลที่เขาไม่เคยลืมเลย นอกจากพ่อแม่และพี่ๆ ก็คือเมฆเพื่อนที่เขารักที่สุด และเฒ่าแก่ร้านของชำที่เตือนสติให้ชีวิตใหม่กับเขา